เอยโยสวัสดีทุกท่านครับอยู่ผม BBQ Gamer นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Hawked นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Battle Royale นะ จะมีการผสมผสานระหว่างการ PVP แล้วก็ PVE นั่นเองนะครับ PVE ก็คือการฆ่ามอนต่างๆ เก็บของแล้วก็ทำ quest นั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นด้วยทุกคนดูมุมขวาล่างนะครับ เราสามารถเล่นเกมนี้แบบเป็นทีม squad หรือว่าโซโล่ก็ได้นะครับ แบบลุยเดี่ยวนั่นเองนะ เกมนี้ก็เพิ่งเปิดทดสอบให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันนะครับ ผมก็โหลดมาจากใน Steam นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูgameplay เกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอเค เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับ ดู ในแผนที่นะฮะด้านขวาบนก็จะมีให้เราเนี่ยไป
Time to fill my pockets.
loot
Ooh, I should stock up at the shop.
พวก ปืนพวกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีมอนอยู่ด้วยเนี่ย มอนพวกเนี้ย
Weapons chest nearby.
วิ่งเร็วเกมนี้มันจะมีเกจพลังด้วยนะครับ คือเราสามารถ วิ่งปกติเพื่อทำการชาร์จเกจพลังนั่นเองนะฮะ อ่ะเก็บของไปครับ เปิดกล่อง เนี่ยมันก็จะมีพวก item พวกปืนอะไรให้เราเก็บนะฮะ
Collect glyphs by completing encounters. Head to the nearest one.
อุ๊ย ไปเพื่อนเราไปตรงนู้นแล้ว เฮ้ยตอนนี้เราได้วิ่งไม่จำกัดนี่หว่า วิ่งเร็วตอนนี้ผมใส่ไอเทมมานะ
A curious tree, no?
เฮ้ย นี่ สามารถ
Shoot the blue crystal,
ขี่บอร์ดได้นะ
then shoot all the descending blossoms to unlock its hidden glyph.
ครับ ปีนก่อนปีน นี่ยิงเชือกไปก็ได้
Ah, you're nearing a puzzle.
ทำภารกิจเพื่อไปเปิดประตูสุดท้ายนั่นเองนะฮะ
Shooting that blue crystal above the temple door will trigger a pattern on the door below. Match the pattern to reveal the glyph within.
นี่ ใช้ skill ไปยิงลูกไฟครับ ไฟโจมตี เก็บของเก็บของ อะไรวะเนี่ย
A coordinated team is a surviving team.
ระเบิด
Notify your allies by placing a marker ahead.
เก็บไปก่อน เฮ้ย เรามีระเบิดอะไรอยู่วะ อันนี้ระเบิดอะไรวะ โอ้โห ระเบิดทำลาย ไป วิ่งเร็วก่อน ต้องเอาปืนเก็บ ถ้าเราวิ่งแล้วก็สไลด์ไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราประหยัดเกจนะครับ ยิงอะไรกัน
Somebody's close.
เฮ้ย ขึ้นมาเก็บของ เฮ้ย
Got something.
ยิงมัน บอทหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สมมุติถ้าเป็นคนนะเขาจะมาเป็นตี้กันนะครับ เปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนอะไรวะ ปืนเหมือนเดิมนี่หว่า ปืนมันก็จะมีไอ้นี้ให้ด้วยนะ อะไรอะเขาเรียกเกรดอะ มีพวกสีปืนนะฮะ ฟาร์มปืนก่อน เฮ้ย ฟุบฟุบฟุบ นี่ฟันระยะใกล้ไป อ้าวตายแล้วเหรอ ระเบิด ตรงนี้มีปืนอีกอันหนึ่ง ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยยิงรัวด้วย ยิงรัวได้ด้วยนะ อะไรเนี่ย ลดแรงดีด เพื่อนเรายิงอะไรอยู่ น่ายิงมอน ต้องไปตรงจุดที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนู้นนะครับ เพื่อนเรามาร์กไว้นู้น
Do not forget, you must collect glyphs to reach the ultimate treasure. Stay on target.
ไป ขี่เจ็ตสกีไปแล้ว วู้ฮู้
Your squad has collected a glyph. You're on the path to greatness. Find another encounter and collect more glyphs.
เฮ้ย มันติดอันนี้ว่ะ มันไอเนี่ยมันร้อน ปืนเมื่อกี้อะเรายิงหนีไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้อะไรเพิ่ม damage ไป เอาเพิ่ม damage ดีกว่า โอ้ยมีลูกโม่ด้วย ปืนนี้มันร้อนว่ะ เปลี่ยนดีกว่าครับ <coughs> อันนี้ลูกซอง อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย ระเบิดอะไร
Ooh, I should stock up at the shop.
บูท ระเบิดสตัน เพื่อนเราไม่รู้ไปไหนแล้ว ทำภารกิจรัวๆเลยไม่รอเลย โอ้มีเครื่องซื้อปืนด้วยครับ เฮ้ยมีปืนใหม่ว่ะ
It doesn't appear you need this item, Renegade,
ลูกโม่เปลี่ยนเป็นลูกซองค่ะ
but ping it for your allies in case they do.
เนี่ยซื้อปืนซื้อของได้นะฮะ โอ้ขวานเหรอ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาเอาปืนดีกว่าซื้อไปแล้ว เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเอ่ยขอสำรวจก่อน ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เพื่อนไปไกลแล้ว ครับรีบไปดีกว่า เดี๋ยวเจอทีมอื่นแล้วยุ่งเลยอยู่คนเดียว ตรงนี้มี โดด ทำไมไม่โดดอ่ะ เออขึ้นไป มีกล่องปืนหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ตัวบูทอะไรไม่รู้ <laughs> เก็บมาก่อนครับ อะไรเนี่ย ไม่เอาเพิ่ม damage ดีกว่า ของเต็ม เพื่อนมาทำภารกิจอะ โอ้มีการบวกกันเกิดขึ้น มีการบวกกันเกิดขึ้น
Somebody's close!
น่ายิงกับอีกทีมหนึ่งแน่เลย
Woo!
ไป ยิงไป ไอตัวนี้ไปแล้ว ปุ๊บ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 ฟันมัน นี่ อัดเข้าไปเรียบร้อยครับหมดทีม ตรงนี้อะไร capture ต้องยึดจุดเหรอ ต้องยึดจุดนะฮะ
Trinkets are treasures without the powers of an artifact. Very pretty, very valuable.
อ้าว โอ้ไม่น่าออกมาเลยอ่ะ
Any trinkets you uncover.
ปืนอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ป้องกันเหรอ เมื่อกี้ผมยึดจุดอยู่เวลาเราออกนอกจุดตรงนี้ฮะมันจะนับหนึ่งใหม่เลย ตรงนี้น่าจะเปิดหรือเปล่า เปิดประตูอะ ประตูทางออกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมประตูทางออกใช่ไหม ประตูทางออกจริงด้วยครับไม่มีใครแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะไม่มีใครแล้วนะฮะ อันนี้อะไรวะ จุดสีแดงนู้นอะไรวะ จะไปแล้วเหรอ เพื่อนเราออกกันแล้วอ่ะ อ้าวจุดหาย โอเคได้เจอแค่ทีมเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวผมขอลดเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่า มันไม่มีใครแล้วอ่ะ ไปบวกดีกว่า หาของเล่นๆก่อน ได้กระสุนเพิ่มถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรู เนี่ยมันมี item พวกนี้นะฮะ item พวกเนี้ย ป้องกัน headline อันนี้อะไรไม่รู้อีก2อันยังไม่ได้เลย หาของเล่นๆดีกว่า โอ้ไรเฟิลอะไรเนี่ย
Ooh, I should stock up.
At the shop.
ไป โอ้ยิง3นัด เฮ้ย ไปไต่ลอกก่อน ฟุบ ว้าว ชุบ เนี่ยมอนพวกนี้นะครับ มันจะให้ของกับเรา อันนี้เหมือนอันเดิมอ่ะ มันอยู่ต้องไปหาที่มันอยู่คนละช่องอะนะ เดี๋ยวเวลาอีก2นาที ปิงด้วยนะฮะ นี่ขนาดเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะ ปิง300กว่า เหลือเวลาอีก2นาทีไม่เป็นไรครับ เล่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเวลาใกล้หมดเราค่อยกลับไปก็ได้ โอ้ย ลูกซอง ดูของหน่อย เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไร ยิงลูกดอกเหรอ ต้องไปหาไอ้ตัว monster หน่อย ที่มันให้เรายิงได้ ไต่ข้างบน ฟึบ นี่ไง เออ เฮ้ย ก็แรงอยู่นะ อุ้ย อันนี้มันเหมือนกับมีเกราะ ดีเลย์ครับ ยิงไปกว่าจะโดน กว่าเลือดมันจะลด อ้าว แล้วเมื่อกี้ผมมาจากไหน ตรงนี้เหรอ แคปจุดใหม่ เปิดเอาไว้เล่นๆ sniper ก็มี SMG ก็มี หลายอันเลย อันนี้คืออะไรเปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนสล็อตเหรอ อุ้ย เหี้ยระเบิด ระเบิดมาไงก่อนเนี่ย เพิ่มเลือด
1 minute left. I need evac ASAP.
หมดเวลานะครับผม เหลืออีก1นาทีไปดีกว่านะ โอเค เรียบร้อยครับผม จุดทางออกเนี่ยมันก็มีอยู่หลายจุดอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราทำ quest ครบแล้ว จุดพวกนี้มันก็จะเปิดออกใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ โอเค เกมการเล่นเกมนี้ก็จะมีการเล่นประมาณนี้นะครับผม ถือว่าภาพสวยนะ ออกแนวการ์ตูนหน่อยอะถ้าใครชอบแนวนี้ก็น่าจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ทีนี้เรามาดูพวกไอเทมดีกว่านะครับผม พวกนี้ก็เป็นไอเทมที่เราหามาได้จากในด่านนั่นเองนะครับ สามารถเอาไปขายหรือว่าไปแยกเป็นไอชิ้นส่วนอันเนี้ยไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันนะฮะ ถ้าไปขายก็จะได้เป็นเงินสีเหลือง แต่ถ้าแยกส่วนเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะ พวกนี้ก็เป็นไอเทมที่เราสามารถใส่ได้นะ อันนี้ก็เป็นไอเทมเหมือนกันนะครับ ไว้ใช้งาน ส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมติดตัวนะครับผม เราใส่ไปแล้วมันจะทำงานโดยอัตโนมัติ มันจะบอกไว้นะ highlight enemy 1.4 วิ หลังจากโจมตีก็คือว่า mark จุดเอาไว้นะครับ สมมุติศัตรูไปหลบที่หลังกำแพงเราก็ยังเห็นจุดศัตรูอยู่ อันนี้ก็ reset gear cooldown นะครับ เวลาเราใช้อันอื่นที่มันยิงพลังพวกนี้ยิงไปแล้วมันจะมี cooldown ลดลงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมเนี่ยไอเทมที่แบบเราสวมใส่แล้วก็มันใช้งาน auto นะครับ อันนี้ก็จะวิ่งเร็ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถือปืนนะ ใส่ได้หมด 3 ช่องนะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไอเทมใช้งานแบบนี้นั่นเองนะฮะ เนี่ยจะมีบอกไว้นะ ใช้บูมเมอแรงโจมตีศัตรู ปุ๊บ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  หรือว่าใช้ไฟยิงใส่ศัตรูแบบนี้นะฮะ สร้าง damage แล้วก็เผา อันนี้ก็จะมี 2 อย่างครับ ยิงขึ้นไปแล้วก็ให้พวก supply ต่างๆ drop ลงมาให้เรานะครับผม พวกกระสุนระเบิดพวกนี้นะ อีกอันหนึงก็จะเป็นการฟื้นฟู HP แล้วก็ stamina ในการวิ่งนั่นเองนะครับ ดื่มแบบนี้เลยนะครับ ตัวละครเนี่ยเราสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะฮะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะ สลับสับเปลี่ยนได้ตลอดครับ ปรับแต่งได้ตลอด สีผิว สีตัว หน้าตา ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยสีตาเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ปรับแต่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่จำกัดแค่ว่าตอนเราเข้าเกมครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ body size นะ ความอ้วนความผอม โอ้โห ปรับได้ตลอดครับ หน้าอกมีหน้าอกตุ้มๆด้วยนะฮะ ดูด้านข้างหน่อย นี่เห็นไหม <laughs> ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ทรงผมอะไรพวกนี้นะ เลื่อนดูได้นะครับ body ครับผม พวกชุดต่างๆ ชุดพวกนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีขายในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่ามีแล้วแหละ แต่มันเป็นช่วงทดสอบไง ไม่รู้ว่าจะไปซื้อมายังไง จะเติมตังก็น่าจะเสียดายนะฮะ คือถ้าเกิดว่ามันเปิดตัวมันจริงๆเนี่ยไม่รู้มันจะลบทิ้งหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลบทิ้งนะครับ เสียงก็ปรับเปลี่ยน ได้
And that's how you fatten the bottom line.
เนี่ย ผู้หญิงแต่พูดเป็นไอเสียงผู้ชายได้นะ <laughs> อัน
And that's how you fatten the bottom line.
นี้เสียงผู้หญิง ถ้าเปลี่ยนเป็นเสียง ผู้ชาย
And that's how you fatten the bottom line.
ประมาณนี้ครับ อันนี้ท่าทางต่างๆนะฮะ ใช้งานในเกมได้นะครับ ถ้าพวกนี้เนี่ยเวลาเรายิงหรือว่าเราจะใช้ให้เพื่อนดูอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ไอเทมต่างๆนะฮะที่เรามีให้ใช้งานเนี่ย ปืนพวกนี้ก็มีให้เราหมดทุกอันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปหาในเกมเท่านั้นนะ ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะมีพวก skin ปืน หรือว่าตอนนี้ก็น่าจะมีแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสีชุดครับ นี่ เข้ามาเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะฮะ ชอบสีไหนก็จัดไป ระบบต่างๆ ก็จะมีการเล่นประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย